หลังจากขับรถนะ ตามเส้นทาง หินทรายแล้วก็ดินนะครับ ประมาณชั่วโมงนิดๆนะครับ ก็มาถึง ผาชะนะไดนะ ก็จะมีจุดกางเต็นท์เป็นลานกว้างนะครับ วันนี้เราเลือกกางบริเวณน้ำตกห้วยพอกนะ ซึ่งก็อยู่บริเวณจุดกางเต็นท์นะครับ ก็ช่วงนี้ก็ยังพอมีน้ำอยู่ วันนี้ก็คือวันที่ 1 มกราคม 2555 นะครับ เต็นท์ของเราก็จะอยู่กลางลานน้ำตกเลย บรรยากาศดี ก็ขับรถ ขึ้นผาชะนะไดนะ ระยะทางประมาณ 10 กว่ากิโลนะ ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ ถ้ารถไม่พร้อมก็ชั่วโมงกว่าๆถึง 2 ชั่วโมงได้ เพราะทาง เป็นทางดินนะครับ มีหลุมบ่อมากมาย ที่นี่ก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกก็จะมีห้องน้ำนะ สัญญาณโทรศัพท์นะ แต่เป็น GSM AIS นะ แล้วก็มีไฟฟ้านะครับ ไฟฟ้าก็จะเป็นโซลาร์เซลล์นะ ชาร์จแบต ชาร์จอะไรได้นะ ที่ศูนย์บริการ ข้างล่างก็จะเป็น ลานกางเต็นท์ เอ๊ะ ตัวนี้คือเป็นเต็นท์ให้เช่าป่ะครับ
ใช่ครับ
อ๋อของอุทยานคิดยังไงครับ
ของอุทยานครับ เขาเก็บเป็นเต็นท์ละ200ครับ
200นะนอนได้กี่คนนะพี่
ครับ เขาเขียนไว้ว่า3คนครับแต่ว่าถ้าคนเล็กก็อาจจะนอนได้4คน5คนนะครับ
ครับ ขอบคุณมากครับผม
ผม
ช่วงนี้ก็ประมาณ 6:17 น.นะ ก็กินข้าวเย็นกัน 4 คน ปั๊บปั๊บปั๊บมีจุตินะครับ มาลิ เอ้ย <laughs> แล้วก็เจเจนะครับ กับข้าววันนี้นะครับ
กินกาแฟค่ะ
แกงจืด
เหมือนซุกี้ครับซุกี้
อ๋อสุกี้ ลืมไป หมูยอทอดครับ
กินกาแฟ
อ๋อมีกาแฟครับ มีกาแฟ
<laughs> กาแฟ
<laughs> เหมือนปลาทอดนะแล้วก็
เราต้องดำเนินนโยบายอุทยาน
เขาเรียกว่ามีข้าวเหนียวนี่ข้าวเหนียวปั้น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 
อ๋อมีข้าวเหนียวแล้วก็ทอดมันนะ แม่ผมซื้อทอดมันมาด้วย ทอดมันปลา
อันนี้น้ำตาลสดครับ
น้ำตาลสดครับ เอาน้ำตาลสดลีโอครับ
ปลาเนื้ออ่อนปลาเนื้ออ่อน
<laughs> โอ้ ของเราไม่มีแอลกอฮอล์นะครับ มีแต่น้ำตาลสด นี่คือบริเวณผาชะนะไดนะ ก็จุดชมพระอาทิตย์ขึ้นนะ ประมาณ 6:20 กว่าๆ ก็จะเป็นจุดชมวิวพระอาทิตย์ขึ้น ก่อนใครในสยามนะ วันนี้บริเวณผาชะนะไดนะฮะ พระอาทิตย์ขึ้นสายนะวันนี้ ตื่นสายหน่อย เมื่อวานนี้แห้ง ไม่เห็นไข่แดงสวยๆ เมฆเยอะด้วยครับ ฝั่งนู้น ทำให้ ไม่เห็นพระอาทิตย์เท่าไหร่ แต่ก็ยังเห็นเป็น ลำแสงนะ